มา
เอามา
ค่ะ
ปีกอังอีครับ
นี่
ไม้หลิว แล้วก็เป็นขนพวกกัน
บักปิกบักปิก โออังอังอีบักปิก
จิกหาย
อีเซียงซือพอดีปีกหาย ขนจริงครับ แต่น่าจะเป็นขนสังเคราะห์ไม่น่าจะใช่หางม้าขนกระต่ายหางจิ้งจอกอะไรไม่ใช่นะ
สวยอะตรงเนี้ย
เหมือน กระบองข้าเลย
ใช่
ไว้ เคาะไว้แค่หู
เพราะว่ามันได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยว ผมชุ่มเฉียมาแล้ว
โอ้ยุ่งเกี่ยวมันอาจจะได้ยุ่งเกี่ยวเลย
มาด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูคนบ้าก็อย่างนี้นะ
ยุ่งเกี่ยวมันมียุ่งเกี่ยวอยู่
เออ
ตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่โคนขนไปถึงโขงเนี่ยมันตกชัยเต็ก6แชร์
งานใหญ่
ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงปลายนี่ตกหลักฮะ ชัย คว้าง
ร้อน
นี่เลยฮะ
ร้าน
ร้าน
เอง
หลัก
ตก
ตก
อะไร
โอ้ร้านนี้ไม่ได้ชุ้งเฉียนะนี่เป็นชุ้งเฉียนี้เนี่ย
ไป
ไปวัด
วัด
แล้วหนูให้ยืมตลับเมตร
ไม่ผมต้องต่อยาวออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยไหม
พ่อ
นี่แหละครับตกหลักฮะแล้วก็เต็งควย ตามนี้
ตั้ง
ใจ
ใจดี
แล้ว
ทั้งหมด อลิ วิริยะ ยอมย่อมเกิด บารมี
ครับผมตามนั้นครับเพราะถ้าไม่ใช่ สิ่งเซียงฮุกผมก็ไม่ทำให้หรอกครับ
พ่อ
อากงครับอันนี้ โอ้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 
จบยัง จบยัง
วาสนาลูกศิษย์อากงวันนี้เขาถวายชุด นะ
ยา
อันนี้แล้วเขาถวายยา 1,000 บาท
ครับสาธุครับ
ค่ะ
อะไรนะ
แล้วก็ถวายชุดโต๊ะจีนอา7อา
เพราะ ผู้การของมี
8อันนี้ของบ้านผม
ทีนี้ ผู้การอันเดิม
ถวายนี่
ปลายไม่รู้หายไปไหน
โอ้
ทั้งอันเลย
อะไรเนี้ยหลายคนนะอากง
ก็เลยเปลี่ยนมาทำมันใหม่
วาสนาอีก ตัวคุณด้วย
สาธุครับ
วาสนา
เท้าบัน
เปลี่ยนแล้วครับ
อันนี้
อยู่ใน เจ้า
อากงครับ
ผมหาย
เมื่อกี้ที่อากงบอกว่าให้ลูกผมกับลูกสะใภ้มานี่วันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ได้ อันนี้ อากงก็อยู่ที่บ้านผมเป็นประจำอยู่แล้วอากงเนี่ย
พ่อ
อากงนี่สวยสวย
พ่อ
ตามปออยู่ไหนฮุกตามอากงเลยจะได้มีบารมีตัวเหล่าเอี้ยเป่ากงโปยเซียน
โอ้
บ้าน หรือ ตึง
มันต้องมีหลายอย่างรวมกันนะกง ชิเอียโปเอียก็โอ้ ตีจูเอียตามนี้เลยที่อากงเสกให้ด้วย
เนี่ยจะใหญ่กว่าศาล
ไม่ตึง ก็ ยี
จริงไป
ในศาลเจ้าก็วัด
จะใหญ่กว่าศาลเจ้าหมดเลยอากง
ครับ
มีทั้งโชคมีทั้งลาภมีทุกสิ่งทุกอย่างอากง แล้วมีอากงอยู่ด้วยทุกวันด้วย
ซากิม เสียงตึง
เสียงตึง
ซากิมเสียงตึง
ไม่เร็วนะกงแต่นี้ดีดีดี
ขอพรช่วงนี้สุขภาพไม่ดีค่ะ
อ้าวอันนี้หนึ่งชุด
อันนี้ต้อง ไม่ต้องเสียบเลยโอเคก็จุดธูปบอกอันนี้แล้วก็ใส่
โอ้อันแล้วก็อันนี้ค่ะ
อันนี้ของอะไรอ่ะ
องค์ท่านพี่การอุ้มมาให้
ไม่วางน้ำวางน้ำ
อากงยินดีถวายอากง
ถวายพระธาตุ ดอกไม้พระธาตุ
อันนั้นของอันนั้นไม่ใช่เหรอ อันนี้ของจันเจ้าเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นผลไม้ใช่ค่ะเฮียฝากถวายเลยก็ได้
เอาอันนี้ของจันเจ้าอากง
พระครับผมพระอยู่
อันนี้ของจันเจ้าเขาถวาย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะอาจารย์
ทำไมไปโรงพยาบาลอย่างนี้เหรอ
นอนอยู่นั่นนู่นค่ะออกสิงหาที่นี่นอนรักษายาวเลย
โอ้ ยาวจัง
อุ้ย
อุ้ยท้อ
ช่วยอยู่ ไม่ ต้อง กังวล
ก็แกก็กลัวค่ะวันนี้ก็ให้คีโม แล้วก็ บนอาเจอาแปดสำเร็จแล้วค่ะแต่ว่าออกจากโรงพยาบาล
ไม่ ตาย ตายไม่ใช่
ไม่ตาย
ตราบใด อุ้ยท้อ อยู่
พอจะอยู่ไปเรื่อยๆอากงครับเดือนหน้าจะไม่มีเรื่อง คดีความเนี่ย
ค่ะ ก็ให้ ก็ประมาณนั้นนะคะ
คดีความในบ้านอ่ะให้จบไปเลยอากง
ใกล้แล้วล่ะค่ะ
ใกล้
ใกล้สาธุอากงใกล้มาก ใกล้จะได้แล้ว
มีอะไรต่อไหมครับ
แล้ว
เชิญนะคะเนี่ย
แล้วจะบนถ้าเกิดลูกชายมาจะบนอะไรอากงเจงเจีย
มาขอค่ะ
มาขอไม่ได้บนเนี่ย
ค่ะ
ให้
ให้อ๋อกงให้อยู่แล้ว
ถ้าเฮียบนเฮียต้องเอารูปมาคืนนะ
คน
ยินดี
ยินดี
ยินดี เดี๋ยวมันจะปีนขึ้นบันไดแน่แล้วคงบอก
ปีนตึกค่ะเฮีย
จะปีนตึกเลย เป็นสไปเดอร์แมนเนี่ย
ครับเฮียอะไรไหมครับ
เปิดร้านใหม่
ขอโชคลาภแล้วขอให้ขายที่ได้เลย
<laughs>
ครับผ่านครับเนี่ยเชิญ
อันนี้
ส้มครับผลไม้หมดเลย เอาแต่ส้มเอาแต่ส้มเอาแต่ส้มมาก่อน
ส้ม เยอะ แล้วชุดพวกนั้นจะเป็นไงบัวดิวต้องมา
ไม่ต้อง
เฉพาะสัตว์
มีอะไรน้ำเนี่ย
เนี่ยครับ จะ รับครับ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 
เดี๋ยวไปให้แม่กินพอดี
จ้า
ไม่นี่ยังไงสอนลูกนะ
ยังไม่ถึงเวลา
มาเด้อมาเด้อ
รถมา
รับ
ตอนนี้แม่นอนโรงพยาบาล
รับของดีของดี
เข้ารับเลยครับรับครับ มาครับมาครับ เดี๋ยว
วิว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  นิว
เดิน
ลายมือหน่อย
เดิน
เอาส้มออกมานี่กันนะแม่มา
ทำชิดชิดทำชิดชิด
ทำมือชิดกันไหม
อบ
แบเกินแบเกินแบเกิน
แบก็กลางนิ้ว
เอาออกยังไง
แบบนี้ จะไม่มีเงินแบบนี้จะไม่มีเงิน
ทำไง
อย่าง
นี่ไง
เยอะ โอ้ต้องโอบไว้ใช่
แบให้ชิด
รับเวลารับไหน
อ๋อ
แล้วก็ออกหมด เหลือใครนะครับ เอาเดินมาจ้ะสองสองเนาะ
แม่ผมด้วยครับผม
บอกหวาน
ให้สี่จัดไป
เอาอีกแล้ว
กระเป๋าว่าของดี
พี่ขอของพี่พอสบายตัวสักหน่อย
เอาอยู่แล้วเนี่ย
ขอมาจากบ้าน แม่สุขภาพร่างกาย
เอาไปเลย
เอาไปเลย อันนี้ด้วยนะยังไม่เจอ
ไปมันใหญ่มาเลย
แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปเยอะกว่าคนอื่นเลย เรา
น้ำมนต์
สะสม
แค่ลูกเดียวก็ไม่หมด
น้ำมนต์ให้คนละ
กล้วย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 สองหวี
มีอะไร
กล้วยกล้วยสองหวีกล้วยสองหวี เอาไปเลยกล้วยสองหวี
เดือน 6แล้วนะ
ค่ะ
เดือน6
งานหนูรออยู่เดือน 7กำลังจะมา
เอาจุดปิดให้อังอีแล้วก็ให้อังอีไปช่วยแม่ผมด้วย <laughs>
ตามนั้น บอกมันเลย
บอกเลย
งาน นี้ งานซิโก ถ้า จะ นำ ตีจ้างอ้วง
โอ้
แล เป่ากง แล กิม จือ แปะ แล จงคุย
โห
แล ยมทูต ทั้งหมด แล ห่าวจือเอียะ แล มึ
มึงพอ
งพอ
อย่ามึงพอจริงๆ
มา รอ ให้
พร
พร ทุกท่าน
โอ้โหงานใหญ่งานใหญ่
จง มา
มา
ขอ
ขอ
ใคร จะ ถวาย สร้าง พวกอี ให้ ออก
ออก
ไป แล้วเผา ให้ ทำบุญ ให้ อี หันได้เห็น
หินหิน
นะ ใครจะขอเงิน ให้มาขอ ขุนคลัง
พังโอ
มา
้
เอามาเอง
จะจง
จง ตั้งใจ เงิน ต่อเงิน
ลาบ โตะ
ลอย พุ่ง ผุด
ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง
ฟุ้ง ไป ทั่ว
ใน
ใน
งาน
งาน จบ
อากงครับแล้วคนที่เขาทำบุญวันนั้นผมก็เอาชื่อมาประกาศได้ไหมท่านที่เขาเคยทำบุญ
ก็ทำใหม่ครับเฮีย
ทำใหม่
ทำใหม่อันเก่าก็ผ่านไปครับเฮีย
เริ่มใหม่ พระอาจารย์คะมีคนฝากถามว่า ตัวยีแปะชอบอะไรที่สุดคะจากทางโรงพยาบาลชอบอะไรบ้าง
ฮ่าฮ่าฮ่า หูฉลามน้ำแดง
ไม่
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไก่
ไก่ต้ม
ไข่ต้ม
เล้ง
เหล้า
ไข่ต้มเหล้า
ไก่ต้ม
ทุเรียนชอบเปล่าอากง
ไม่
ไม่ชอบหรอกครับลูกศิษย์ที่นี่ชอบนะครับ
แต่สิทธิ์ชอบ
อากงไก่ต้มแล้ววันนั้นอร่อยไหมไม่เอาบิว
ไม่
ไม่อร่อย
ไม่
ไม่
ไม่อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่มีใครทำให้พระอาจารย์
ต่อไปต้องไก่ขอทานแล้วฮะ
มันต้องใส่เหล้าจีนนะกงวันนั้นมันใส่เหล้าฝรั่งเลยไม่อร่อย
ต้องใส่เส้นชุนเยอะๆเลย
มันมีเหล้าจีนนะผมจำไม่ได้ผมเคยซื้อมา
มีอย่างอื่น
อ๋อเหล้าจีนที่ปรุงอาหาร
ใช่ใช่
ชา
ชาฟัก
ฟัก
ชาฟัก
เดี๋ยวมึงของในมึง
ต้องสั่งไปแต่จีนครับ
ไม่
มีขายมีขาย
เมืองไทยมีขายอยู่
เห็นเฮียมาถวายอยู่
ชิว
ห่อ
ห่อ ห่อ
ฮอซิว
ห่อซิ่ว
ห่าว
ข้าวจื้อเอี้ย
ชอบ
ฮาวจือชอบ
ข้าวจื้อ
ชา
ชา
พริก
ชาพริก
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 มีขายค่ะ
ชาที่เป็นพริกเหรอ
เจ้า
ชาขิง
เจ็ด เจ้าแปด ชอบ โอเลี้ยง
เลี้ยง
แล เก๊กฮวย
หวย
น้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยง
ต้มดีๆใส่เม็ดพุทราลงด้วย
เอาแล้วการรับออเดอร์
แล้ว
ที่ชอบมาก คือ ฮะ เก๋า
ห้าเก๋า
โอ้โห
อ๋อ
มีใครชอบครับ
เก๋า
กินของอร่อยแล้วด้วย
เดี๋ยวไป
เก๋า
ชอบ ทุก องค์
เอ๊ะข้าวเก๋าอะไร
ข้าวเก๋าที่มันอยู่ในไอ้ ติ่มซำอะฮะที่มันเป็นแป้ง เป็นแป้งบาง
ซื้อมาฝากค่ะอาจารย์ไปเอารถรอบนี้เดี๋ยวซื้อไก่ต้มเหล้ามาแก้มือค่ะ เราไปสั่งมาจากเยาวราช
ไม่ไปสั่งในอินเทอร์เน็ตเลย
ข้า ชอบ ใช่
หวย
แล จับเลี้ยง แล ขนม
ขนมอะไรนะ
ใช่ค่ะบ๊วยจับเลี้ยงขนมจีน
ขนมจีน
เสียโจ้
ถามทุกองค์ก็ดีกง
อัง
องค์หลัก
กล้วย
อังกล้วย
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 อังกล้วยโอ้
อังกล้วย
หาซื้อได้อยู่
แล
เลยยาก
เมืองเลยไม่มีครับเมืองเลยไม่มีเยาวราชเพียบ
ลาซาด้า
ปะ
ปะ บะจ่าง
จ่าง
เสียโจ้
อังกล้วยกับ
จี้มุก
ที่
ชอบเหล้า
กิน เหล้า
ใช่เลย
เหล้าเหล้า
เหมาขาย
เหล้าขาว
ขาว
เหมาขายยิ่งชอบ
ๆแล้วกงขอถามด้วยพระพุทธศาสนากวนอิมท่านชอบอะไรที่สุดนะครับ ควรจะไหว้ท่านอ่ะ
ศีล
ศีล
รักษาศีล ครับ
โป้ยเซียนนะครับผม
ศีลห้าก็ได้นะกงเนาะ
เยอะไม่ใช่เยอะ
ได้หมด
โงโหลไถซิ่ง
ที่กง
ที่กงเหล้าแล้ว เกาลัด ที่กงเกาลัด
แล้วไม่มีองค์ไหนที่ชอบทุเรียนเลยเหรอกง
ตรงนะ ข้า
พึ่ง
เห็น
เห็น
200 ปี2 ถึง
2 ถึง 5
300 ปี
เพิ่งเห็น
ยุคใหม่แล้วทุเรียน
เขาไหว้เนี่ยเขาก็จะเอาเรียกอะไรพันหมอนทองนะกง คำว่าหมอนทองเนาะ
ก็
กิมจิ๋มเท้า
ถวายได้
ครับ
หมด จบนะ
โงหลงแต่ที่ให้ช่วย
เล่า หมัก ลำไย
ชี้มุก
ชอบ ตะโกน บอกมา
เหล้าหมักลำไย
นั่นไง
เหล้าดองลำไยก็ได้นะกง
ใช่
ช่วงนี้ลำไย
ใช่
เหล้าเกาหลีที่มันเป็นลำไยก็มี
เฮียทำเลยฮะ
ซูจุงอะไรอะไร ที่มีขายนะที่มันมี
เหล้าขาวดองลำไย
ใช่
ต้องลองดูเลยถ้าติดใจ
ซูจุงอะอะไร
เอา ไม่มีคนเสียเท่าไหร่ครับ
อะไรเหล้าเกาหลีที่เป็นขวด
มี รู้จะไปก็ต้องมี
ได้เอาเหล้าขาวดองลำไยที่เขาเคยทำมา
ห้า
ลูกศิษย์
ไปละ
อากงลูกศิษย์อากงที่วันนั้นบอกน้องเล็กอ่ะ บอกว่าวันนั้นห้ามทำคือไม่ให้แฟนเขาเป็นประธานแล้วเขาก็เป็นประธานปรากฏว่าเขาติด พุ่งแปดโควิด
ก็กินยา
แต่ก็ไม่เป็นไรมาก เขาก็เลยบอกว่า วันนั้นอากงบอก ไม่ให้ทำวันนั้นเขาก็เลิกแบบ
บอกว่ามีอยู่
จองโรงแรมแล้วก็ได้เป็นแต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรสักเท่าไหร่
พ่อ ดีดีแล้วล่ะ
ครับผม โอ้โห
มัน ชง
เดี๋ยว
มันชง
อากงครับ เขาจะเปิดบริษัทใหม่โอ้ผมก็เกือบลืม เดี๋ยวอากงเขาจะเปิด บริษัทเอาปฏิทินมาหน่อยปฏิทินอยู่นู่น
อยู่ตู้เซมซีนะอ่ะช่วย
ก็
ใคร
น้องเล็กมีเดี๋ยวอากง
วาสนาสิริจรัส
เดี๋ยวผมจะดูวันที่เขาก่อนโอ้เกือบลืมเลย เกือบไปแล้วเกือบลืมเลย
อยู่ตู้เซมซีพี่
นี่อยู่นี่
ใกล้ๆเลยพี่
อยู่นี่
นี่
น้ำเอี้ยงคือสือ
เขาน้องเล็กอีเกิดปีมะแม่เจ๊เอีย ลูกเกิดปีลิง ลูกชายอีกคนนึงเกิดปีหมู น้องเล็กอ่ะคนของเขาจะเปิดบริษัทบรรจุภัณฑ์ครับ
แล้ว
เขาเปิดวันไหน
ใคร
ใคร
เป็นประธาน
ก็น่าจะเป็นน้องเล็กอ่ะ
ใครดีคะพระอาจารย์
เดี๋ยว
โทรเลย
โทรเลยชัดเจน
ใช่เฮียชัดเจน
โทรชัดเจน
สัก ระยะ
ระยะเปิดช่วง
เดือนหน้าเนี่ยครับเดือนหน้า
ช่วงเดือนที่โกเนี่ย
เดือนผิด
ไม่ยังไม่ถึงเดือน7เดือน7มันชั่วโมง น้องเล็ก ตอนนี้อยู่กับโกงเนี่ยน้องเล็กจะเปิดช่วงวันไหน ใครเป็นประธาน ใครเป็น
เอาระยะไหนครับ
เอาระยะวันไหนน้องเล็ก ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ใคร
ใครเป็นประธานใหญ่ น้องเล็กน้องเล็ก ปีมะแม่เสียเอีย แล้วก็มีคนเกิดปีลิงแล้วเกิดปีหมูด้วย
เอาเฉพาะ
เอาเฉพาะคนที่เป็นประธาน
เป็นประธานเสียเอียกับกง
12 กรกฎาคมวันอังคาร
ที่12
เวลาค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
12
เวลา กลางวันใช่ไหมคะ
ไม่ โง่ โง่ เวลาม้าโง่ก็เวลา 11 โมง
11 โมงถึงบ่ายโมง
11 โมงถึงบ่ายโมง
ถ้าร้านยังไม่เสร็จดีก็ตั้งแบบคำไหว้แล้วไปก่อนใช่ไหมพี่เชษ
เอาพระเข้าบ้านก่อน ถ้ามาไม่เสร็จก็เอาพระเข้าในบ้านก่อนแล้วก็เราที่บ้านมีตีจูเอียหรือเปล่ามีไหม
เรียบร้อยแล้ว
มีตีจู้อันเก่าอยู่อะค่ะ
อ๋อมีตีจู้อันเก่าอยู่
ต้องใช้เงิน
มีตีจู้อันเก่าอยู่เนอะไม่เป็นไรน้องเล็ก12นี่เปิดได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเลื่อนไปกว่านั้น
เอาขอกันหมดสิครับขอ
รา ครับ วันนี้
อ่ะ ขอปฏิทินหน่อย ปฏิทินอีกถ้า12ไม่ได้เอาเลื่อนอีกหน่อยนึง เอามา เอา12แล้วเอาเข้าไปอ่ะ12แล้ว12อ่ะดูต่อถ้าไม่ทันเอา กลัวจะไม่ทัน
ลอตเตอรี่ เรื่องนี้คงบอกว่ามีนะมันมีแต่ละอะไร
22วันศุกร์
22วันศุกร์ได้ไหม อ้าววันศุกร์เวลา
ติดแต้มตลอด
9 โมง
กระต่าย
ไม่ใช่กระต่ายเวลากระต่ายแล้วกงกระต่ายเป็นตั้งแต่ ตี 5ถึง ตี 5
งู
ไม่ใช่
งูเที่ยวงูครับเฮีย
เมื่อกี้บอกกระต่ายก็ว่าแล้วมาเสร็จ
9 โมง
บอกแล้ว9 โมงถึง 11 โมงที่บอกกระต่ายงงเลยเมื่อกี้โอ้หนังสือ9 โมงถึง 11 โมงเล็ก
ทำอย่างนี้ผมก็นึกว่ากระต่าย
เที่ยวงูไง
เนี่ย
ครับเฮียนี่ต่อ
ครับผมก็ตกลงคือวันที่ 22 นะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทัน
สองพันเลยก็เอาตามวันที่ 12 11 โมงนะคะ
แต่ถ้าไม่ทันก็เอาวันที่
ถ้าไม่ทัน รอ เดือน 8
ไม่ทันรอเดือน 8ได้เดือน 7ไม่โอ้อีกนานนะน้องได้ทันไปเถอะ
อ๋อยังไง 22ก็น่าจะทันนะคะ
เอา
จบ
22ก็ทันอยู่นะ
โชคดี
โชคดีอ้าวจ้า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 จบแล้วเด้อ
วนวนวน
<laughs>
จ้ะ
เรียกโชคด้วย
โชค